สวัสดีครับ วันนี้มาทำกิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาววันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ครั้งที่ สี่สิบแปด ของนาย Boonyarit Promjuang ห้าเจ็ดสองหนึ่งครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านาย Boonyarit Promjuang ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าลง องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จารุกัตถะตูหิ เทวตา เยภูเยนะ สันนิปติตา โหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อาทะโข จตุนัง สุทาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตะทะโหสิ อายังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จารุกัตตาทูหิ เทวตา เยภูเยนะ สันนิปติตา โหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัญเจกคาถา ภาเสยยมาติ อาทะโขตาเทวตา เสยยถาปินามะภะละวา ปุริโส สมิจิตังวา พาหังปะสาระยะ ปะสาลิตังวา พาหัง สมิเชยะ เอวะเมวะ สุทาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตา ภควโต ปตุระโต ปตุระหังสุ อะระโขตาเทวตา ภควตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตา ภควโต สันติเกมังคทังอภาสิ มหาสัมมโย ปมาณสมิง เทวกยาสมาคตา อาคตามหาอิมัง ธัมมสัมมยัง ทักขิตาเยวะ อวาราชิตาสังคันติ อะทะโข ปราเทวตา ภควโต สันติเกมังคทังอภาสิ ตัตระภิกขโว สมาทะหังสุจิตตัง อัตโน อุชุกะมะ อุชุกะมะกังสุ สาราทีวะเนตานิขะเหตวา อินทริยานิ รักขันติปฏิตาติ อะทะโข ปราเทวตา ภควโต สันติเกมังคทังอภาสิ เชตวาคีลัง เจตวาปริคัง อินทคีลัง โอหัจจะมะเมชาเต จารันติ สุทาวิมาลาจักขุมตา สุสสูนาคาติ อะทะโข ปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะเนมานุสังเทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติติ อะทะโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ เยภูเยนะ ภิกขเว ทัสสะสุ จะโลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตาโหนติ ตถาคตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อาเหสุง อตีตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อาเหสุง เสยยะถาปิ มายหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาคตมัทธานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สัน นิปติตา ภวิสันติ เสยยะถาปิ มายหัง เอตระหิ อาจิกิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ กิตายิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามามิตัง สุนาถาสาธุกัง นะ มานาสิกาโรถาภาสิสามิติ เอวัมภันเตติโขเต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสง ภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยะถา ภุมมา ตทัสสิตา เยสิตา คีรีขะพะลัง ปะหิตตา สะมาหิตา พุทธุสีหาวะสาลีนา โลมะหังสาวิสัพพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสะนะมะนาวิลา ภิญโญปัญจสเตปัตวาวะเนกปิลวัฏเว ตโตมติสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะตปะมะคะลุงสุตวาพุทธสาสาสนัง เตสัมปตุละหูญาณังอมนุสสานะ ทัสสนังอเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะ มัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุง ทิสาสภาภุกาอาหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิวะววัคคิตวานาจักขุมาตโตมาติสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตายิสามิคิลาหิ อนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากบีลวัตวา อิทิมโตชุติมโตวานาวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุวิกุลังสมิติงวนัง ชาสาหาสาหิมาวตายขานานาตวนิโน อิทิมโตชุติมโตวานาวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุวิกุลังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวนิโน อิทิมโตชุติมโตวานาวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุวิกุลังสมิติงวนัง อิเจเตโสหะสสะหัสสายขานานาตวนิโน อิทิมโตชุติมโตวานาวันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกุลังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวนิโน อิทิมโตชุติมโตวานามันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกุลังสมิติงวนัง กุมพิโรลคัจฉิโก เวโปลาสานิเวสนัง พิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติ กุมพิโรลคัจฉิโกโสภคสมิติงวนังปุริมาจะทิสังราชาทัตตลัตโถ ภาษาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสาภาโว อินทมานามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินาจะทิสังราชาวิรูโภตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสาภาโว อินทมานามาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสาภาโว อินทมานา มหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตาลัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสาภาโว อินทมานา มหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตาลัตโถทักขิเนนะวิรูปักโข ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโลเตมหาราชา สัมมันตาจตุโรทิสา ทันทรามานาอาทังสุวะเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทา มายากุเกนทุเวนเททุวิภูยวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุทันทุนิทันทุจะปานาโทอุปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวาสสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทัมมานาภิกโมภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกากัมภาลสัตตลาอาคูปายาคา สหยาติภิ ยามุนาทตาลธาจะอาคู นาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหารันติ ทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชามนะมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสีพุทโธสันนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสาร สารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังสุราสิตา ภาตโลวาสวะเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลากัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปัจจิติสุติจะปหาลาโทนโมจิสหสตัญจะปริปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนัง ลาหุพันธมุภาคมุงสมโยธานิพันธเตภิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวา โสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสตากายาสัพเพนะนัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทลวากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาบุรินทโททัสเสเตสัสทากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูสหภูเทวา ชาลมัคคิสิขาลิวะอาริสกาจารุชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอัจจุตาจะเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทัสเสเตสาทากายาสัพเพนะนัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานามนุสามนุสุตตมาทิฏฐาวตุเสกาอาคูอาคูมโนปตุเสกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโน ทาเสเตสาทากายา สัพเพ นานาตวนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วนะมันโต สัสสิโน โมทามานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณา อาคูเวคณสาสหโอทาตาขยหาปาโมขา อาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปชุนโนโยติสาภิวัสติทัสเสเตสะสัทธากายาสัพเพนานาตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโน สัมพิตกาล รามเสธาโชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคูอาทาคูปรนิมิตาทัสเสเตสะสัทธากายาสัพเพนะรัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนะนัตวนิโน นามันวะเยนะอาคัญชุง เยจันเยสติสาสห ปวุฒาชาติมกิลังโอคาตินะนะ มะนาสวังทักเขโมคตาลนาคังจันทันวาสิตาสิตัง สุภัมมาปารมโตจะ พุตตาอิทิมโตสหสนะกุมารโรติโสจะโสปะคะสมิติงวนัง สหัสพัมมะโลกานังมหาพมาภิติทติ อุปปโนชุติมันโตปิสมกายโยยัสสิโสทัสเสทาอิสลาอาคูปันเจกะ วะสวัตติโน สตัญจะปริสตัญจะปะสตัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาภิกามิปันสกานะหสามัทิยังเอถะคันนะหัตถะพันธถะราคินะพันธมัตุโวสัมมันตาริวาเลถะมาวูมุจิถะกุจินัง อิติตถามหาเสโนคันนะหาเสนัง อเปสยิปานินาตระมหาจะสลังกตวานะเพวรังยัตถาภวุสโกเมโคธนายุธนายันโตสวิชิโก ตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะภวคยานาจักขุมาตโตมณีสัทธาสาวเกสัสเนระเต มาลเสนาภิกันตาเตวิชานัสสะภิกขโว เตจะตปัมมะกะลุงสุตวาพุทธศาสนัง วิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคมาพยาติตายะสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตา บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสา รัตนะ ตยธรรมิกา เตชะประสิทธิประสีเทวา นารายะปะละเมสุราสิทธิพัมมาจะอินทา จะ จตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพัมมะชยประสิทธิภวันตุเต ชยชยทินิทินี อุทิอุทีนาทีนาที ชยชยคาคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนาชีชยชยคัมภีระโสภีนาเคนทานาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวารุณมุขสาตลาชยชยจิมปาทินาคะโกละคันทก ชยชย คัจฉคนนะตุรง สุกะระภุชง สีหะพยัคฆาธิปา ชยชย วารุณะมุขยาตา ชิตะชิตะเสนารี สุทธินรดี ชยชย สุขาสุขาชีวี ชยชย ธรณีตะเลสทาสุชัยสา ชยชย ธรณีสาตินสทา ชยชย มังกลารัตยาภวะเค ชยชย วรุณยักเข ชยชย รักขสี สุรภุชเตชา ชยชย พมะเมนทคณา ชยชย ราชาธิราชสาชัย ชยชย ปฐวิงสัพพัง ชยชย อรหันตาปัจเจกพุทธสาสวัง ชยชย มเหสุโรหะโรหรินเทวา ชยชย สุภัมมาสุรักโข ชยชย นาโควิรูปักโข วิรูปักโข จันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโร วรุโณปิจะ อัคคิวาโยจะปาปูชุณหโห กุมารโร ทัตตะรัตถโก อัฏฐาระสะ มหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพา ชัยยะราโมภาวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะ ชัยยะกัง เอเต นะชัยยะเตเชนะโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชะชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะ ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา ธัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะ ตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพัมมะคณามเหสิโน ชะยันโตพยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชัยยโสชยมังคะเล อปาราชิตะบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเล
เขียนคำพูดลูก